5 วิธีง่ายๆช่วยบำบัดความเครียดค่ะ วิธีที่ 1 การฝึกหายใจนะคะ เพราะว่าเวลาเราอยู่ในภาวะเครียดนะคะ การหายใจของเราเนี่ยก็จะลำบากกว่าปกตินะคะทำให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปในร่างกายไม่เพียงพอนะคะ จะทำให้รู้สึกกระวนกระวายสับสนไม่มีสมาธิ วิธีการฝึกหายใจนะคะ ให้หายใจเข้าทางจมูก หายใจเข้าให้ท้องป่อง หลังจากนั้นพ่นลมออกทางปากยาวๆ หายใจเข้าทางจมูก พ่นลมออกทางปากยาวๆ วิธีนี้นะคะก็จะทำให้ช่วยลดอาการดังกล่าวได้นะคะ วิธีที่ 2 ค่ะ ยิ้มหรือหัวเราะวันละนิดค่ะ เพราะการยิ้มหรือหัวเราะเนี่ยจะทำให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินออกมานะคะ ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยลดความเครียดลงนะคะ รู้สึกว่าผ่อนคลาย มีความสุขเครียดน้อยลงนะคะ วิธีที่ 3 ค่ะ พบปะผู้คน โดยปกติแล้วเวลาเรามีความเครียดเนี่ยเราก็จะหลีกเลี่ยงในการพบเจอคนชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าการที่เราได้ออกไปพบปะผู้คนได้ไปเจอเพื่อนที่สนิทแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนที่ไว้ใจได้ฟังเนี่ยมันก็จะเป็นการได้ระบายความเครียดออกมา ก็จะทำให้ระดับความเครียดของเราลดลง และทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น วิธีที่ 4 นะคะ การออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายนะคะ นอกจากจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วเนี่ยก็ยังจะทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นด้วย เพราะว่าจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยกระปรี้กระเป๋านะคะ รู้สึกเลือดสูบฉีดนะคะ เลือดเนี่ยก็จะสูบฉีดไปเลี้ยงบริเวณร่างกายได้มากขึ้นนะคะทำให้รู้สึกสดชื่นค่ะทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ โดยสามารถออกได้เป็นแบบ cardio หรือว่าเป็น weight training ก็ได้นะคะแล้วก็วิธีสุดท้ายค่ะ วิธีที่ 5 นะคะ นอนหลับให้เพียงพอค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าการนอนหลับให้เพียงพอเนี่ยสำคัญต่อร่างกายเนาะเพราะว่าจะทำให้ร่างกายเนี่ยได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ การนอนหลับให้เพียงพอเนี่ยก็จะทำให้สมองปลอดโปร่งนะคะ ลดความเครียดร่างกายสดชื่นค่ะ